สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูตะวันเหมือนเดิมนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายกันค่ะ เมื่อเด็กๆเรียนเรื่องการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะคะ เด็กๆจะสามารถระบุส่วนประกอบและบรรยายหน้าที่ของแต่ละส่วนประกอบของวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย จากหลักฐานเชิงประจักษ์ได้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ การต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย ก่อนอื่นเรามาดูความหมายของวงจรไฟฟ้ากันก่อนนะคะ วงจรไฟฟ้าเป็นเส้นทางที่กระแสไฟฟ้าไหลผ่านตัวนำไฟฟ้า และอุปกรณ์ไฟฟ้า แล้วไหลกลับสู่แหล่งกำเนิดไฟฟ้าเดิมได้ครบวงจรค่ะ วงจรไฟฟ้าอย่างง่ายประกอบด้วย สาม ส่วนสำคัญดังนี้ หนึ่ง แหล่งกำเนิดไฟฟ้า สอง สายไฟหรือตัวนำไฟฟ้า สาม อุปกรณ์ไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ หนึ่ง แหล่งกำเนิดไฟฟ้า เป็นแหล่งจ่ายพลังงานไฟฟ้าไปยังวงจรไฟฟ้า เช่น ถ่านไฟฉาย แบตเตอรี่ เครื่องกำเนิดไฟฟ้า ซึ่งทำหน้าที่ให้พลังงานไฟฟ้าค่ะ สอง สายไฟหรือตัวนำไฟฟ้า คือวัตถุหรือวัสดุที่เป็นสื่อกลางที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ ทำหน้าที่เชื่อมต่อระหว่างแหล่งกำเนิดไฟฟ้ากับอุปกรณ์ไฟฟ้า หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้าด้วยกันค่ะ สาม อุปกรณ์ไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้า ทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานรูปแบบต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิตประจำวันค่ะ วงจรไฟฟ้า วงจรไฟฟ้ามีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านในวงจร โดยมีสวิตช์ทำหน้าที่ควบคุมกระแสไฟฟ้าค่ะ วงจรปิด หากวงจรไฟฟ้าครบวงจรและเครื่องใช้ไฟฟ้าทำงานได้ เรียกว่าวงจรปิด จากภาพนะคะ สวิตช์ไฟสับลงค่ะ ทำให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ครบวงจร จึงเรียกว่าวงจรปิดค่ะ วงจรเปิด หากต่อวงจรไฟฟ้าไม่ครบวงจร โดยสายไฟเส้นใดเส้นหนึ่ง ขาดออก หรือยกสวิตช์ขึ้น และเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่สามารถทำงานได้ เรียกว่าวงจรเปิด จากภาพนะคะ ยกสวิตช์ไฟขึ้นค่ะ ทำให้กระแสไฟฟ้าไหลได้ไม่ครบวงจร จึงเรียกว่าวงจรเปิดค่ะ เรามาดูวิธีการต่อไฟฟ้าอย่างง่ายกันนะคะ จะมีด้วยกันสองวิธีนะคะ ก็คือการต่อสายไฟหนึ่งเส้น แล้วก็การต่อสายไฟสองเส้นค่ะ มาดูกรณีการต่อสายไฟหนึ่งเส้นก่อนนะคะ ก็คือเราจะต่อโดยการนำโลหะของหลอดไฟฟ้านะคะ ต่อกับถ่านไฟฉายขั้วบวกค่ะ แล้วนำสายไฟนะคะ ต่อกับโลหะของหลอดไฟฟ้านะคะ และถ่านไฟฉายขั้วลบนะคะ ตามภาพดังนี้ หลอดไฟฟ้าก็จะติดค่ะ กรณีที่สองนะคะ ต่อด้วยสายไฟสองเส้นค่ะ ต่อปลายด้านหนึ่งของสายไฟนะคะ กับขั้วบวก และปลายอีกด้านหนึ่งของสายไฟกับขั้วลบค่ะ แล้วสายไฟด้านที่เหลือนะคะ เราต่อกับโลหะของหลอดไฟนะคะ ก็จะได้เป็นวงจรในภาพแบบนี้นะคะ หลอดไฟฟ้าก็จะติดค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เมื่อเด็กๆได้เรียนเรื่องการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายไปแล้ว คุณครูก็มีคำถามท้ายบทเรียน ให้เด็กๆได้ลองทำกันดูค่ะ หากใครมีข้อสงสัยก็ทักมาถามคุณครูได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ